ตรุษจีนปีนี้ มาทำบุญที่นี่ครับ ก็วันนี้มาทำบุญวันตรุษจีนนะครับ ที่สมุทรปราการครับผม หลังจากไหว้เสร็จก็พาดูบรรยากาศนะครับ เย็นสดชื่นแล้วก็แดดแดดดี แต่อากาศไม่ร้อนครับ มีลมโชยตลอดเวลาแล้วก็บรรยากาศสวยมากครับ ทำบุญกันอิ่มใจเลยครับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้มากับใครบ้าง เดี๋ยวไปดูนะครับ บรรยากาศสวยจริงๆครับ ประดับประดาไปด้วยโคมไฟนะครับ ที่นี่บางปูนะครับ สมุทรปราการนะครับ วันนี้เรามากับใครนะ วันนี้เรามากับแม่แอนนะครับ แม่แอนก็มา แล้วก็พี่เอมี่ก็มานะครับ พี่เอมี่ <laughs> สนุกไหม สนุกไหมคะ โอ้ เป็นไงบ้าง ร้อนไหม วันนี้ไหว้ไหว้เสร็จหรือยัง ยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งคือเราจะไปเผากระดาษเงินกระดาษทองนะครับ ก็หลังจากที่ไหว้องค์เทพเสร็จเรียบร้อยไหว้แม่กวนอิมไหว้บรรพบุรุษเสร็จนะฮะ เราก็จะไปเผากระดาษเงินกระดาษทอง วันนี้ป้าก็มาด้วยนะฮะ
จ้าสวัสดีค่ะ
วันนี้ป้าพิษก็มา อ่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าไปลาของไหว้แล้วก็เราจะเอาไปเผากันนะครับผม ไปครับป้าสวยงามมากครับ จิตรการตากับปลา ซึ่งทำมาจากผ้านะครับ สวยงามมาก เป็นโคมไฟ อันนี้เป็นโคมไฟนะครับ ทำมาจากผ้าเหมือนกัน โอ้ยสุดยอดจริงๆครับ สวยสวยสวยนี่ครับ อ้าว ก็ต้องเอาไปเผา แล้วท่านจะได้รับยังไงล่ะ <laughs> ตอนนี้คือเรามาเอาของที่เราไหว้เสร็จเมื่อกี้ใช่ไหมลูก เอาไปเผาใช่ไหม จะเป็นกระดาษเงินกระดาษทองนะครับ อยู่ข้างล่าง ส่วนขนมก็เอากลับไปทานที่บ้านได้เลยนะครับ
อยากกินอ่ะ
ใช่
เอ้ยลืมไปตัวเองชอบกินเผ็ด
อืม โอ้ ขนาดนั้นเลย สาธุ สาธุ สาธุครับ เนื่องจากเมื่อกี้ลมแรงนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนเผานะ ตอนนี้ก็มาเผา กระดาษเงินกระดาษทอง เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ตอนนี้ อากาศเริ่มจะร้อนแล้ว เราก็คงจะต้องเดินทางกลับแล้วนะฮะ
กลับบ้าน
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะคุณหนู เยี่ยม
จะได้ขนมมาด้วย
ตื่นตั้งแต่เช้าและได้ขนมมาด้วย <laughs> กินเป็นไหม กินเป็นด้วย โอเคไป
ชอบพอดีเลยกินบ่อย
เลยกินบ่อยเลย โอเค ไป กลับขึ้นรถ
บาย
ก็ หลังจากทำบุญเสร็จเราก็ต้องเดินทางกลับ เพราะวันนี้มีประชุมงานนะครับ ฝ่ายผู้บริหารเนาะ ก็ฝากติดตามรับชมคลิปหน้าว่าเราจะไปไหนกันนะครับ ก็ สถานที่นี้บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก แล้วก็บางคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักก็ ที่นี่คือบางปูนะครับผมตากอากาศบางปูนะครับ อยู่ใกล้ๆกับเมืองโบราณนะครับ หาไม่ยาก ขับรถมาแล้วก็มาทำบุญกันได้ครับ มาไหว้มาทำบุญ
มันมีอีกสวยแล้ว
ก็ มีรู้สึกว่าอิ่มเอมใจมากเลยครับอ่ะก็เจอกันใหม่เทปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุข ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย